ได้
ได้ไหมคะนี่เกลลี่กำลังเลือกรองเท้าพละอยู่นะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบครึ่งตัวทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องเกลลี่มาอยู่ที่ห้างใช่ไหมคะเรามาซื้ออะไรลูก
เรามาซื้อรองเท้านักเรียน
ใช่ทุกคนจะเปิดเทอมแล้วนะคะ16 พฤษภาคมนะคะก็เปิดเรียนแล้วนะคะตอนนี้เกลลี่ได้รองเท้ามาแล้วนะเราจะไปซื้อรองเท้าพละนะคะโอเคไปรองเท้าพละกันค่ะ
ได้
ได้ไหมคะนี่เกลลี่กำลังเลือกรองเท้าพละอยู่นะคะทุกคน ได้แล้วใส่เบอร์อะไรคะรองเท้าพละ
33
33นะคะส่วนรองเท้าโรงเรียนใส่เบอร์34ใช่ไหมลูกโอเค
อันนี้ใส่35
<laughs> รองเท้าแต่ละอันไม่เหมือนกันนะลูกเนาะไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะรองเท้านักเรียนนะคะนี่นะคะแล้วก็อันนี้รองเท้าพละนะคะทุกคนต่อไปซื้อถุงเท้าไปเดี๋ยวเราไปหาถุงเท้ากันค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงมุมถุงเท้าแล้วนะคะ หนูเลือกเบอร์อะไรคะลูก อันนี้เบอร์อะไร มีบอกไหมคะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้9 ถึง 12 ปีโอเคใส่ได้ค่ะเอากี่คู่ลูก
เอา1 2 3 4
4 คู่ใช่ไหมคะโอเค แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นเสื้อซับนะคะเด็กๆผู้หญิงก็ควรจะใส่เสื้อซับด้วยนะคะเพราะว่า จะเป็นอะไรที่ดีมากใช่ไหมเกลลี่
คุณแม่จะให้เกลลี่ใส่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมันจะมี2แบบนะจะเป็นแบบใส่เดียวแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยนะใส่ซ้อนไปนะคะก่อนที่จะใส่เสื้อนักเรียนเนาะ
เอานี้
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบครึ่งตัวทุกคนนี่ อันนี้เป็นเต็มตัวนะคะเกลลี่เอาแบบไหนลูก
เอาแบบเต็มตัว
เต็มตัว วันนี้พี่ใหม่มาเป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ป่ะตอนนี้เราได้ถุงเท้าได้รองเท้าได้เสื้อซับในแล้วขาดอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ไม่ขาดแล้ว
ไม่ขาดแล้วใช่ไหมเครื่องเขียนซื้อไปแล้วเนาะโอเคป่ะ
ใช่
โอเคค่ะทุกคนสองสาวก็จะซื้อแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันเนาะไปจ่ายตังค์กันเลย นี่นะคะเกลลี่จะซื้อแปรงฟันนะคะเอาไปแปรงที่โรงเรียนนะคะอันนี้มันของเด็กนะลูก
<laughs> ไม่ใช่โรงเรียนที่บ้าน
อ๋อที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านใช่ไหมโรงเรียนแปรงไหมลูก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้แปรงโอเค
เพราะว่าเกลลี่ลืมแปรงฟัน
โอเค ทุกคนแปรงฟันน่ารักมากอันนี้ของน้องธันวานะคะเพนกวินนะของพี่เกลลี่เป็น แพนด้าไป โอเคค่ะพี่ไม้เราจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ใหม่ก็ถือของ <laughs> เอารถไปเก็บค่ะรถไปเก็บ ตอนนี้เราจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะก็จะมีร้านแบบนี้อยู่นะเราก็เลยมาเดินดูว่าจะซื้ออะไรนะคะตอนนี้เราได้ของแล้วนะ พี่ใหม่ก็จะไปจัดการน้องธันวาเวลาดื้อนั่นเองก็คือตัวเขียว
ใช่ทำไมกลัวมาก
<laughs> ธันวากลัวนะอันนี้นะ อันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่โซนของเล่นนะเราจะซื้อของไปฝากน้องธันวานะคะ
ทุกคนตอนเด็กๆเกลลี่เคยเอาอันนี้ไปใส่ถั่วส้วม
ใช่
ทหารนิวทหารนิว
มีทหารด้วยของเล่นนะคะเยอะมาก เอาไหนไปฝากน้องนะคะทุกคนซื้อไปฝากธันวานะคะ
นี่
ปลื้น <laughs> โอเคค่ะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วเนาะต้อนรับเปิดเทอมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะบ๊ายบาย